กลุ่มแบงก์เป็นกลุ่มที่ sensitive เนาะ กับ
อืม
ทุกเหตุการณ์บนโลกนี้
อืม
นะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องดูตลอดเวลาก็คือภาพเศรษฐกิจ ทั้งของไทย แล้วก็ของโลก อันที่2เนี่ยก็คือว่า เวลาลงทุนในหุ้นแบงก์เนี่ยผมอยากให้เข้าใจแต่ละแบงก์เนี่ยคือแต่ละแบงก์มันไม่เหมือนกัน แต่ละแบงก์ต้องไปทำการบ้านดูว่าแต่ละแบงก์จริงเขาทำธุรกิจ อะไรเยอะอะไรน้อย อันที่3ที่ผมว่าเป็นทั้งความเสี่ยง และโอกาสนะคือเรื่องกฎระเบียบ นะครับ
อืม
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วพอมีอีเวนต์แบบนี้นะครับของ global เนี่ย ผมว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยทำงานหนักมาก นะฮะแล้วก็คงต้องหากฎเกณฑ์หาอะไรพวกนี้มาทำอีกพอสมควรนะครับเพื่อ มั่นใจได้ว่าระบบสถาบันการเงินมันยังมั่นคงทิศทางดอกเบี้ย
อ่าฮะ
นะครับ ผมให้ภาพง่ายๆอย่างนี้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แบงก์ใหญ่ได้ประโยชน์แหละแบงก์เล็กจะเสียประโยชน์ นะครับเพราะว่าแบงก์เล็กเองรายได้เขาเองส่วนใหญ่มันค่อนข้างคงที่ นะไม่ได้ปรับตัวดอกเบี้ยตามสุดท้ายผมให้เป็นตัวเลข ballpark ไว้สั้นๆละกันแบบว่าเรื่อง valuation นะครับคือกลุ่มแบงก์เนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นธุรกิจ
ค่ะ
cyclical ไปแล้วนะฮะมันไม่เป็น growth stock ไม่เป็นอะไรละ นะครับดังนั้นเรา
ค่ะ
trading ได้เป็นรอบๆ
อ่า
นะครับผมก็ไปดู valuation แบงก์เนี่ยปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคุณเฟิร์น PE ratio เนี่ยอยู่มาสัก7เท่า 7.3 เท่า
อืม
แต่ช่วงปกติแบงก์มันจะเทรดประมาณ PE 8-9 เท่า
อืม
งั้นตอนนี้7ก็ยังไม่ปกตินะเพราะว่ามันมี แบงก์โลกที่กดเราอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
valuation ตรงนี้เป็นมองเป็นโอกาสนะ ในการทยอยสะสมช่วงความผันผวนแบบนี้
คุณไอซ์
ครับ
แบงค์ไหนที่ตอนนี้น่าสนใจบ้าง
แบงก์แรกคือกรุงไทย
อือหือ
นะครับKTB สิ่งที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมี2เรื่อง ที่กรุงไทยเปลี่ยนไป นะครับจาก5ปีที่แล้วมาวันนี้ นะครับสิ่งแรกก็คือว่า
ค่ะ
ความ การให้บริการกับรัฐ นะครับเมื่อก่อนกรุงไทยเนี่ยจะมีปัญหาเช่นแบบอาจจะต้องปล่อยสินเชื่อช่วยโครงการรัฐบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ถูกไหมฮะกรุงไทยค่อยๆปรับตัวเอง นะครับเปลี่ยนรัฐบาลให้เป็นลูกค้าคนหนึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่คนหนึ่งโดยการให้บริการ
อืม
service ต่างๆนะครับเช่นรัฐอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินเช่นเป๋าตังเรื่องที่2นะครับเมื่อก่อนเนี่ยธนาคารกรุงไทยเนี่ยครับจะมีสัดส่วนเงินฝากที่เป็นเงินฝากประจำ เยอะ นะครับแล้วเงินฝากที่เป็นเงินฝากออมทรัพย์น้อยหลังจากโควิดมาเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะก็คือ
อืม
การมีแอปเป๋าตัง
อืม
นะฮะแล้วก็ดึงคนเข้ามาอยู่ ปัจจุบันมี register อยู่ประมาณสัก40ล้านคนนะครับในแอปเป๋าตัง
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้มันมาช่วยตัวแอป Mobile Application ของกรุงไทยที่ชื่อว่ากรุงไทย Next เนี่ย
อืม
มีคนใช้อยู่ประมาณสัก17ล้านคน
อืม
เป็นอันดับ 3นะครับรองจากกสิกรแล้วก็ SCB ทำให้เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยปัจจุบันมันขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 80% และเงินฝากประจำเหลือ
โอ้
20% สุดท้ายเนี่ย valuation กรุงไทยเนี่ย Price to book เองเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะอยู่แพงกว่า BBL นิดเดียวเองคือก็อยู่ในโซนถูกแหละเมื่อเทียบกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผลตอบแทนบน Equity เนี่ยหรือส่วนของหุ้นผู้ถือหุ้นเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆแล้วนะในบรรดาแบงก์ใหญ่อีกตัวหนึ่งอันนี้อาจจะคนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงนะคือ TTB
อา
ธนาคารไทยธนชาตสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ย ของ TTB เนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า1ก็คือว่า คุณปิติเนี่ย CEO คือแกลด พอร์ต SME ลงอย่างมาก
อืม
นะครับซึ่งผมว่าเป็น move ที่ถูกข้อที่1นะเพราะทุกวันนี้ถ้าเราเห็นคือแบงค์ที่ struggle หรือเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยอยู่กับ SME แหละและไปโฟกัสเนี่ย สินเชื่อรายย่อย นะครับที่ได้ฐานลูกค้าจากธนาชาติเข้ามา อันที่2เนี่ยก็คือว่า เราทำประมาณการเนี่ยปีนี้เราคิดว่า TTB จะเป็นแบงค์ที่โตโดดเด่นที่สุดนะเรามองกำไรเขาเนี่ยเติบโตประมาณ
อืม
20% 3เนี่ยก็คือว่าการคุมความเสี่ยงเนี่ย TTB เองมี ลูกหนี้ที่ดูน่าหวาดเสียวเนี่ยคืออยู่ใน มาตรการช่วยเหลือเนี่ยแค่แบบ 3-4% ของสินเชื่อทั้งหมดเองสุดท้ายก็ valuation ใกล้เคียงกับ KTB เลยฮะคือ เทรดอยู่ที่ price to book สัก 0.6 0.5 เท่ากว่าๆเท่านั้นเอง นะครับยังอยู่ในโซนถูกนะครับก็เป็นแบงค์ที่ผมว่า risk reward โอเค นะครับแล้วก็น่าจะฝ่าฟันวิกฤตช่วงนี้ไปได้
อืม